สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายพี่น้องค่ะของมือวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะเดือนกันยายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพระธุดงค์ลึกลับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะบนลางยางละคูยางละหางนะคะพี่น้องเอาแนวทางมันนี้ของพระธุดงค์ลึกลับค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนะคะพระอาจารย์คะ
งานเจริญพร เบิ่งเหลือรวยเนาะ
ค่ะ จ้า <laughs>
มีแนวมีแนวทางมีแนวทาง
ได้เลยค่ะ
มีแนวทางมันอืม บ่บ่บ่หลาย
ได้ค่ะ
บ่หลายโต โตเดียว
ค่ะ อ้าวตัวเดียวเลยตีคะพระอาจารย์
แล้วก็มี มีตัวเดียวแล้วก็เลขสามตัว
ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ตัวท้ายก็ตัวเดียว
ค่ะ
เออเอาไปพิจารณา
จ้า
แต่ว่าเลขสามตัวงวดนี้อาตมาให้ไปเลย ฟันไปที่เด็ดไป
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดห้าค่ะ
แงนบ่ต้องกลับแค่นี้
ค่ะ
ตัว ได้ ฝันดีนำแหละก็ได้คุยกันกับครูบาอาจารย์นำว่าต่างคนต่างฝันดีแล้วก็เลย ไม่อันนี้มันก็เลยเข้ากันก็เลยว่าเออผมกับฝันเกี่ยวกันเลยว่าสิ
อืม
ฝันเห็นฝันเห็นว่าเรื่องความฝันให้ฟัง
ค่ะ
ฝันเห็นว่าไปเห็นคนจีน
ค่ะ
ไปเห็นคนจีน ปรากฏว่าจักว่าขายเอียง เพิ่นนั่งขายของอยู่
ค่ะ
อ่า บ้านเพิ่นก็เขียนเป็นตัวเลขว่า ร้านคนจีนเพิ่นน่ะ
อืมค่ะ
ร้านคนจีน คันว่าร้านบัดบ่มีคนเขา มีแต่เขียนว่าร้านคนจีนแต่เห็นเพิ่นขายของอยู่ผู้เดียว
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้กูฝันจังซี่กูเคยถือเลขได้นี่แนวนี้วะ เคยเคยฝันนะ
ค่ะ
ลักษณะแบบมาคล้ายๆคลึงกันแต่ว่าก็น่าสนใจ ก็คือตีไว้ว่าบ้านหลังนี้บ่มีคนก็คือเอาศูนย์ใส่แล้วก็ศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดห้า แค่นี้
ค่ะ
บ่มีตัวอื่นมาปนแต่ว่าทั้งล่างนี่ก็ อ่าทั้งล่างนี่มันสิมีอยู่ แปดหก
แปดหกค่ะ
อ่า ตัวเดียว
ค่ะ แปดหกตัวเดียวดิคะ
อืมมีมีตัวเดียว
ค่ะ
อ่าแปดหกตัวเดียว
ค่ะ
อ่าก็ ลำรวยเด้อก็แค่นี้ละ
อ๋อได้ค่ะพระอาจารย์คะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้นะคะโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายร่วมกันนะคะพี่น้องคะโค้งแรกโค้งสุดท้ายร่วมกันเลยนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางชุดบนนะคะของพระธุดงค์ลึกลับชุดบน ศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดห้านะคะพี่น้องคะศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดห้านะคะล่างแปดหกเม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะอ่าอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของพระธุดงค์ลึกลับโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายร่วมกันในคลิปนี้คลิปเดียวค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากพระธุดงค์ลึกลับอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระธุดงค์ลึกลับค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะอ่าคลิปนี้ก็บอกไปพร้อมสายฝนแล้วพี่น้องฝนมาอีกแล้วนะคะพี่น้องคะมื้อวานนี้แห้งคักนี่ค่ะพี่น้อง มื้อวานนี้ช่วงเวลาประมาณหกโมงหรือว่าทุ่มนึงแหละประมาณนั้นนะคะ พายุบัวลอยเข้าทางอุดร เมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องคะลมแห้งมากๆค่ะพี่น้องลมแห้งมากๆแอนนึกว่าเป็นสังกะสีสิไปละสังกะสีมัน อ่า หลังคาเนาะเป็นสังกะสีมองห้องเมืองด้วยแหละพี่น้อง อืมสังกะสีแล้วก็บัวก็กินได้บัดนี้พี่น้องบัวก็กินแห้งยานตะหลังคาไปเมื่อคืนเพิ่นมีงานอยู่อั่น ทุ่งศรีเมือง ทุ่งศรีเมืองอุดรนะคะพี่น้องคะ งานหมอลำเอียงเพิ่นนี่ล่ะบ่รู้คือกันเนาะ เออแต่ว่าเป็นเป็นเป็นซุ่มเป็นเป็นงานเนี่ยเพิ่นจัดงานนั่นล่ะพี่น้องอืม พวกพ่อค้าแม่ค้าแต่เล็ต้นเล็ตนพี่น้องอันไอ้ห่มห่มเพิ่นน่ะแม่พี่น้อง ปิวไปวัดได้เห็นในข่าวเห็นในข่าวอ่าของอุดรเพิ่นเอามาลงนะพี่น้องคะปิวหมดเลยอัน คนขายปลาหมึกแห้งปลาหมึกหยัง แบบระเนระนาดเหมือนเลยพี่น้องเออปลาหมึกอิหยังกระตกกระล่นลงมาโอ้แต่เลียตัวเนาะพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี่ลมแห้งอีหลีเด้พี่น้องพายุบัวลอย อืมชื่อว่าพายุบัวลอยค่ะพี่น้องคะเข้าทางอุดรเมื่อคืนนี้ พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางจังหวัด ต่างๆนี่เป็นจังไดแน่พี่น้องแต่ว่าอุดรนี่เต็มๆเลยเมื่อคืนนี่พี่น้องอืม ปีนี้รู้สึกสิฝนดีขนาดนี้พี่น้องอุดร พี่น้องว่าเป็นหยังที่พี่น้องแอดเว้าให้ครบเวลาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพระธุดงค์เพิ่นเว้าให้ประเพิ่นสัมภาษณ์ประมาณสองนาทีนี่แหละพี่น้องแอดก็เลยต้องเว้าต่อประมาณห้านาทีหกนาทีเนาะพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญแนวทางมื้อนี้ของพระธุดงค์บนเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดห้าล่างแปดหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อล่างแปดหกเม็ดเดียว นะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งถ้าพี่น้องมักชอบแนวทางของพระธุดงค์ลึกลับหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องผู้ละใบสองใบเนาะพี่น้องหาเทียมมีโชคไปน้ำกันพี่น้องอาจสิเบิ่งแปลกๆมาเนี่ย ทุกทุกมื้อนี้เบิ่งรวยคือใส่ใส่แต่สีขาวส่วนมากใส่แต่สีขาวมีแต่เสื้อสีขาวมื้อนี้คือใส่สีนี่ว่าซั่นอืมพี่น้องว่าสีนี้มันเป็นสีอิหยัง สีบานเย็นหรือว่าสีชมพู สีบานเย็นหรือสีชมพูคะพี่น้องเสื้อตัวนี้ซื้อมาห้าปีแล้ว บัดนี้เข้าไปเบิ่งในทำนายทำนายคนเกิดวันพุธเนาะเบิ่งรวยเกิดมื้อวันพุธ เพิ่นว่าคนเกิดมื้อวันพุธนี่สีที่เป็นสีกาลกินีบ่ใส่เสื้อผ้าที่ห้ามใส่สีก็คือสีชมพูสีชมพูเพิ่นบ่ให้ใส่พี่น้องพี่น้องว่าเสื้ออันนี้เป็นสีชมพูหรือว่าสีบานเย็น บางหนึ่งคุยกับ ปูสามเงาเล่าว่าเสื้อเสื้อเป็นสีบานเย็นมันบ่เป็นสีชมพูสีชมพูต้องเป็นดอกไม้ที่อยู่ข้างข้างล่างข้างล่างแอดอันนี้ สิเป็นสีชมพูพี่น้องแต่ว่านี่ ปูแล้วว่าเป็นสีบานเย็นเนาะเออพี่น้องถ้าเป็นสีบานเย็นเบิ่งได้ใส่ได้เสื้อตัวนี้สี่ห้าปีแล้วซื้อมาบ่ได้ใส่เลยใส่ประมาณสองเทีย ใส่ประมาณสองเทียเพิ่นบอกว่ามันเป็นกาลกินีแอดเลยบ่ใส่พี่น้องบัดนี้ฝนตกทุกมื้อหลายบ่มีเสื้อใส่เด้ก็เลยเอาเสื้อตัวนี้มาใส่ซั่นนี่พี่น้องก็เลยถามพี่น้องว่าว่าพี่น้องคิดว่าเสื้อตัวนี้สีหยัง สีบานเย็นหรือว่าสีชมพูเนาะพี่น้อง ไอ้ว่าสีน่าจะเป็นสี บานเย็นเนาะ เข้าใจผิดว่าเป็นสีชมพูมาตั้งโดนเพราะปูปูสามเงาเพิ่นว่าเป็นบานเย็นก็เลยอ๋อกับเพิ่นนี่พี่น้องชมพูมันต้องอ่อนกว่านี้แม่นบ่พี่น้องคะเอออันนี้ มันมันแม่นบ่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อว่าเสื้อเบิ่งรวยนี่เป็นสีชมพูหรือว่าสีบานเย็น นะคะถ้าเป็นสีบานเย็นกะสิได้ใส่เพื่อความสบายใจถ้าเป็นสีชมพูก็สิบ่ได้ใส่พี่น้องเสื้อตัวนี้ซื้อมาหลายปีแล้วสี่ห้าปีแล้วนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้อง ก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทาง จากพระธุดงค์ลึกลับโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายในคลิปเดียวนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าถ้าพี่น้องมักชอบแนวทางของพระธุดงค์ลึกลับหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละพี่น้องสายฝนก็มาแล้วแอกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องเด้อเอาไว้พอกันใหม่ก็แบบในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ